เอาครับปล่อยตัวยกที่สามตอนนี้ครับของมวยคู่ที่ห้าครับผม ฝ่ายแดงไก่ทองโชพิชิตน้ำเงินเสือดำวอลินธิดา ครับยกที่สามจะปล่อยตัวฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบห้าต่อสอง ตอนนี้ฉีดยาฝ่ายแดงหลายหมื่นนะครับผมอ่า เอาครับเปิดเกมแล้วฝ่ายแดงเจ้าไก่ทอง ไก่ทองต้องเจอจระเข้หรือมาเจอเสือดำนะเอาละครับ ดูจะปราบเสือดำได้เปล่าไก่ทอง โอ้ยก็ เอาละครับ เอาละครับไก่ทอง วันนี้ขอเข้าป่าสักหน่อยอย่าปราบเสือดำต่อยขวาตรงเข้าไปเอาแล้วฝ่ายน้ำเงินออกอาการไม่ค่อยดีเหมือนกันโดนหมัดเข้าไป เอาละครับ ต่างคนต่างของคอตอนนี้เอาแล้วสนุกครับ ไก่ทองเตะขวา เสือเอาแล้วไก่ทอง เสือเอาแล้ว เสือดำตีไก่ทองตีเอาแล้วครับ เอาครับลงเอวแล้วฝ่ายน้ำเงินเอา เอาแล้วครับแบบนี้ไม่ค่อยสวยแล้วครับผม เอาแล้วต่อยซ้ายเอาแล้วครับไก่ทอง เอาแล้วครับเข้าป่าแล้ววันนี้ไม่ลงทำไปปราบจระเข้แล้วครับ ขอปราบเสือดำสักหน่อยวันนี้ขวางแล้วฝ่ายแดงตี เอาแล้วครับ เสือดำว่าไงเสือดำจะขยำไก่ทองได้หรือเปล่าครับทำท่าจะปอแป้ปอแป้ตอนตีโอ้ยตีเอา เอาครับ โอ้โหไก่ทองดุเหลือเกินครับโอ้โหแต่ลำตัวไหวหรือเปล่าวะน้ำมันทำท่ายังงอนปอกุ้งเผาตอนนี้ ตี วันเอาแล้วหิ้วแล้วหิ้วแล้วเอาดวลเข่ากันแล้ว อย่าจะออกฤทธิ์หรือเปล่าฝ่ายแดงเอาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยแล้วเจ้าเสือดำ โอ้ยอัดฉีดฝ่ายแดงหลายหมื่นเลยครับหมดยกที่สองกันครับผม เอาละครับไก่ทองเตะขวาโอ้โหแต่ละดอก เสือดำว่าไงเสือดำขวางเสือดำเสือดำตีไม่ได้ โอ้ยขวางให้เขาตีไก่ทองโอ้ย ไหวหรือเปล่าเจ้าเสือดำครับตอนนี้จะเป็นแมวหรือเปล่าครับ นิ่มไปหมดแล้วฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับไก่ทองอัดฉีดเยอะเหลือเกินครับเอาละครับจากเสียเบสด้วยเอ้ยตีเสือดำว่าไงเสือดำโต้โต้ซ้าย เอาละครับตีกันแล้วแรกกันตอนนี้เอาละครับไก่ทอง เสือดำก็โต้ได้ดีเหมือนกันครับตอนนี้เหลือสามสิบห้าวินาทีฝ่ายแดงได้เปรียบสี่ช่วงตัวเตะขวา เอาละครับต่อยขวาเอาขวางแล้วเจ้าไก่ทองเสือดำแทงซ้าย เอาแล้วครับขวางแล้วฝ่ายแดงน้ำมันหิ้วไว้ เหลืออีกยี่สิบวินาทีของยกที่สามครับไก่ทอง เอาครับ เตะขวาลำตัวโอ้ยเตะซ้ายโอ้ยเอียงตามแข้งแล้วแต่ละดอกตี เอาครับโตมาเจ้าเสือดำไก่ทองหมุนโอ้ยหัวทิ่มกับพื้นเวทีไปแล้วฝ่ายน้ำเงิน เอาแล้วไก่ทองขย้ำเสือดำว่าไงเสือดำต้องโต้ครับไม่โต้ไม่ได้หมดยกที่สาม โอ้เกมเปลี่ยนเลยครับผมสวัสดีครับ